นี่คือช่วงแคมป์นะครับชื่อช่วงนิชานสอนใจจากปื้มครับผมซึ่งจะเป็นช่วงที่ผมจะมาเล่านิคานสอนใจหรือนิคานอิศบเพื่อเป็นแง่คิดให้กับท่านผู้ชมครับในวันนี้เรื่องที่ผมจะมาเล่าชื่อเรื่องสัญญาของแม่ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมแต่งเองครับผมนิชานเรื่องนี้เหมาะสําหรับลูกที่เห็นความสําคัญของแม่น้อยกว่าสิ่งอื่นๆครับถ้าใครมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ลองส่งเรื่องนี้ไปให้เขาดูนะครับมาเชนรับชมมาได้เลยครับ มีบ้านหลังน้อยหลังหนึ่งที่มีสมาชิกอยู่กันสองคนประกอบไปด้วยหญิงชราใจดีผู้เป็นแม่และชายหนุ่มผู้เป็นลูกแต่อะไรอะไรหลายๆอย่างในบ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยรับรลื่นนักเออลูกจ๋าวันนี้เรากินข้าวเย็นด้วยกันไหมแม่ต้องจะจะทำของที่ลูกชอบเอาไว้ให้ลูกกินไม่ว่างกินข้าวแม่นะกินเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้มีนักกับเพื่อนไปนะแล้วชายหนุ่มก็ปิดประตูดังปั้งออกจากบ้านไปวันต่อมา ลูกจ๋าวันนี้แม่ทำของโปรโดของลูกเอาไว้ให้นั่งกินข้าวกับแม่ก่อนแล้วค่อยออกไปข้างนอกเถอะนะไม่ได้วันนี้มีนัดคุยงานด่วนกินกับแม่นะ่กินเมื่อไหร่ก็ได้ไปนะแล้วชายหนุ่มก็รีบเดินออกจากบ้านไปแล้วในวันต่อมาลูกวันนี้แม่ไปจ่ายตลาดมาได้ของดีๆมาเต็มเลยเดี๋ยวแม่จะรีบทำของอร่อยๆให้ลูกกินกินข้าวกับแม่ก่อนได้ไหมลูกชายหนุ่มตะวัดกลับมาโอ๊ยไม่ได้คืนนี้มีนัดกับเพื่อนต้องรีบออกแล้วแม่กินเถอะกินกับแม่เดี๋ยวกินเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนเช่นทุกครั้งชายหนุ่มพุ่งทะยานเรากับจรวดออกจากบ้านไปและในคืนนั้นเองชายหนุ่มกลับบ้านมากลางดึกหลังจากออกไปมอแอก,กับเพื่อนมาแล้วแต่พอลูกชายเปิดประตูบ้านสิ่งที่เขาเห็นก็คือโต๊ะที่มีอาหารอยู่เต็มไปหมดพร้อมแม่ที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะอาหารรอลูกกลับมากลับมาแล้วเหรอลูกแม่ทำอาหารรอกินกับลูกเอาไว้กินอะไรสักหน่อยแล้วค่อยไปเข้านอนนะลูก ด้วยความเมาและลำคาญลูกชายจึงปัดอาหารที่แม่บรรจงชํำสุดฝีมือเพื่อเขาพร้อมพูดว่าโฮ้ยยุ่งในเขาเรื่องใครใช้รอกินข้าวด้วยข้าวหละกินัเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ใครไปกินลงอ้วกจะแตกอยู่แล้วและลูกชายก็เดินเข้าห้องนอนไปทิ้งไว้แต่แม่ผู้ใจดีกับกองเสษจ,จานและอาหารในห้องที่เนียบกริบเหตุการณ์แบบนี้ยังคงเกิดขึ้นซ้ําแล้วซ้าเล่าและภาพที่จะเห็นอยู่ตลอดคือโต๊ะที่มีอาหารอยู่สองที่และเก้าอี้สองตัวกับหญิงชราผู้เป็นแม่นั่งกินข้าวอยู่คนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่งลูกจ๋าวันนี้ว่างไหมเรามานั่งกินข้าวด้วยกันไหมใชหลุ่มกล่าวโอ้ยมันจะอะไรนักหนากันเรื่องกินข้าวเนี่ยทาไมไปกินกับคนอื่นไม่ได้เลยหรือไงฮะผู้เป็นแม่นิ่งเงียบและผิดหวังมยูทุกที่แต่ในครั้งนี้แม่ตัดสินใจจะพูดต่อลูกชายว่าแม่ก็แค่อยากมีเวลาได้กินข้าวพูดคุยกับลูกตามภาษาแม่ลูกเหมือนสมัยตอนลูกเด็กๆบ้างอยากเห็นหนะ้าลูกตอนกินอาหารของแม่อยาอ่างอร่อยบ้างชีวิตแม่ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกเท่านั้นถ้าไม่ให้แม่กินข้าวกับลูก แล้วจะให้แม่ไปกินข้าวกับใครล่ะลูกหลังจากนั้นน้ำตาของแม่ก็เริ่มลินไหลออกมาทําให้ใชายหนุ่มที่กําลังรีบร้อนจะออกไปข้างนอกต้องหยุดชะงักลงอ่าอ่าเดี๋ยววันนี้จะรีบกลับมากินด้วยรอไปก่อนล้วกันชายหนุ่มพูดไปด้วยความรําคาญแม่เพราะอยากรีบออกไปข้างนอกนั่นเองแต่ถึงจะพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้นแม่ก็ยังตอบกลับไปว่าจริงเหรอดีจังเลยลูกงั้นเดี๋ยวแม่จะทําอาหารที่ลูกชอบขมวดเอาไว้ให้ลูกนะชายหนุ่มไม่ตอบแม่และรีบเดินออกไปนอกบ้านพร้อมคิดในใจว่าโว้ย กำลังรีบๆข้าวมก,กินด้วยกันตอนไหนก็ได้แกร์ทำไม้ต้องวุ่นวายจุกจิก้วยนะผู้เป็นแม่ตะโกนตามหนังลูกชายมาว่าสัญญากับแม่นะลูกว่าเย็นนี้จะมากินข้าวเย็นด้วยกันลูกชายตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงรำคาญเดินจับไม่ให้เร็วกว่าเดิมว่าเออเออเออสัญญาสัญญาพูดมากจังวะแล้วลูกชายก็เดินหายไปแต่ถึงจะโดนลูกชายตอบกลับด้วยค่าคีรรำคาญแม่ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น <M> mm> แ,แม่รีบเดินไปหยิบตะกร้าคู่ใจสำหรับจ่ายตลาดและรีบเดินออกจากบ้านไปข้ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว เมื่อแม่มาถึงตลาดแม่ซื้อวัตถุดิบทุกอย่างสําหรับทําในสิ่งที่ลูกชายชอบอย่างมีความสุขต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนของที่ซื้อมาหนักแค่ไหนหญิงชราก็ยังคงตั้งใจซื้อของอย่างเต็มที่ต่อไปเพื่ออาหารเย็นสุดพิเศษของลูกชายจนกระทั่งตกเย็นชายหนุ่มก็กลับมาที่บ้านเพื่อจะกินข้าวกับแม่ตามที่ได้สัญญาเอาไว้ระหว่างกางจะเดินเข้าบ้านเจ้าตัวยังคงบ่นอุบอิบกับตัวเองว่าแค่ที่คืนนี้จะได้ไปเที่ยวย,ยาวๆดันกลับมากินข้าวบ้านก่อนเสียเวลาจริง ชายหนุ่มเปิดประตูบ้านพร้อมตะโกนว่าเอา้ากลับมาแล้วมาๆๆกินข้าวกินข้าวแต่ผมไม่มีเวลามากนะผมเอาเพื่อนเอาไว้ต้องรีบออกไปข้างนอกต่อแต่ชายหนุ่มก็ต้องตาค้างไม่เห็นอาหารบนโต๊ะเพราะอาหารวันนี้พิเศษกว่าชุกๆวันมีอาหารทุกอย่างที่ตัวชายหนุ่มชอบเท่าที่เขาจะนึกออกได้และที่หัวโต๊ะก็มีผู้เป็นแม่นั่งงีบหลับด้วยใบยหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบอ,อยู่ข่ามกลางอาหารมากมาย แม่ทำอาหารท้งหมดนี้ให้เราหรือเนี่ยชายหนุ่มคิดในใจชายหนุ่มรู้สึกดีใจที่แม่ทําอาหารให้ตนมากขนาดนี้จึงเดินไปหาแม่ที่นอนฟุบอยู่ตรงหัวโต๊ะพร้อมพูดว่าแม่ผมไม่คิดเลยว่าแม่จะตั้งใจทําอาหารขนาดนี้ขอบคุณนะครับแม่มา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 เรามานั่งกินข้าวดีกว่าหญิงชราผู้เป็นแม่ยังคงนั่งงีบหลับไม่ยอมตอบลูกชายแม่นี่กินกันเถอะเดี๋ยวอาหารจะยังสะก่อนนะผู้เป็นแม่ยังคงนิ่เงียบไม่ตอบอะไรเช่นเดิมเอ๊ะแม่ ตื่นได้แล้วผมกลับมาแล้วนะอยากกินอาหารมัต๊ะที่จะตายเนี่ยเร็วๆๆช้หนุ่มจึงเดินไปจับตัวแม่และในวินาทีที่เขาแตะโดนตัวแม่นั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่า <ação> มีอะไรบางอย่างผิดแปลกไปสัญชาตญาณของชายหนุ่มถูกต้องเพราะในวินาทีต่อมาเขาก็รู้ได้ทันทีว่าแม่ของเขาไม่หายใจแล้วในวันต่อมาชายหนุ่มนั่งเงียบอยู่หน้าศพแม่ที่งานศพข้ามการเสียงคอนซูมซิปนิชา เห็นว่าตายเพราะเหนื่อยเกินไปน่ะนั่นสิแก่ขนาดเนี้ยไม่มีใครคอยรับคอยสงท์ต้องเดินไปจ่ายตลาดคนเงียวทุกๆวันเจ้าลูกอกตันยูนั่นจะรู้สึกอะไรบ้างนะไม่หรอกฉันได้ยินมาว่ามันน่ะรำคาญแม่มันจะตายนะสงสารคุณป้าเนาะดดนมีลูกอกตันยูแบบเนี้สารพัดคำนินทากระจายไปทั่วงานศพแต่ในหัวของชายหนุ่มกลับไม่มีเสียงผู้นั้นเข้ามาในหัวเลยชายหนุ่มจ้องมองมือของแม่ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์และนึกในใจว่าแม่นี่มือเหี่ยวมากขนาดนี้แล้วนะแกขนาดนี้แล้วแต่ทำไมเราไม่เคยสังเกตเห็นเลย เราโมจะสนใจในชีวิตประจําวันของเรามานานกี่ปีแล้วถึงได้ไม่รู้เลยว่ามือแม่นี่เหี่ยวและชารามากขนาดนี้แล้วทําไมเรายังคิดว่าแม่แข็งแรงดีอยู่ทุกครั้งที่แม่ชวนเรากินข้าวเรามักตะข้อกับแม่ตลอดว่ากินข้าวกับแม่น่ะกินเมื่อไหร่ก็ได้แต่เรากินข้าวกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะกินอะไรไปนะทําไมเราจําไม่ได้เลย ชายหนุ่มหันไปมองอาหารมากมายที่นำมาไหวในงานศพของแม่เขาแล้วน้ำตาของชายหนุ่มกม็ค่อยๆรินไหลออกมาแต่ต่อให้น้ำตาของเขาจะไหลออกมามากแค่ไหนแม่ของเขาก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาตลอดกาลโอ้โหอาหารของแม่อร่อยทุกอย่างเลยผมมีความสุขจังนั่นเหลอลูกถ้าลูกชอบแม่จะทำให้ลูกกินตลอดไปเลยนะจริงเหรอแม่แม่สัญญากับผมนะจ้ะแม่สัญญาจบบริบูรณ์ นี่คะ่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทะเลาะกับแม่หรืออย่าปล่อยปาดละเลยแม่จนเกินไปเพราะผมเชื่อว่าคุณคงไม่อยากให้มือที่เหี่ยวอยู่แล้วมันเหี่ยวลงไปมากกว่าเดิมเพราะความเหนื่อยจากตัวเราหรอกนะครับอย่ามองค่าแม่ของเรานานจนเกินไปครับ อย่าให้คุณมารู้ตัวอีกทีคือวันที่คุณไม่มีมือแม่ให้จับแล้วถึงเวลานั้นคุณจะจับจะบีบมือแม่ให้ตายยังไงแม่ก็ไม่รับรู้หรอกครับว่าคุณกาลังจับมือท่านอยู่อะไรยอมยอมแม่ได้ก็ยอมยอมไปเถอะครับเพราะที่แม่ทะเลาะกับเราหรือมีความต้องการจากเราโดยพื้นฐานของทั้งสิ้นทั้งปวดแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนอกเสียจากแค่คําว่าแม่รักเราไงครับ เราไม่รู้ว่าแม่เราจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนช่วงระหว่างที่แม่ยังมีชีวิตอยู่หากแม่อยากกินอะไรแม่อยากไปไหนแม่อยากทําอะไรไปทําร่วมกับแม่ซะน,นะครับอ่ะแล้วตอนนี้ก็เดินไปจับมือของแม่เถอะนะครับเพราะไม่มีแม่คนไหนอยากสะบัดมือเราออกจากมือของท่านหรอกครับรีบชํำซะก่อนที่วันหนึ่งคุณจะไม่มีมือเหียเห่ยวๆนี้ให้จับอีก